มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว หน้าต่างเหมือนดวงตาที่ว่างเปล่าจ้องมองออกไป สีที่ลอกออกเหมือนแผ่นเป็นเก่า ไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นมาหลายปีแล้ว วันหนึ่งในฤดูร้อน ที่อากาศร้อนอบอ้าว เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลิลลี่มาที่บ้านหลังนี้ เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าเสียงกระซิบเกี่ยวกับความลับที่ซ่อนอยู่ภายในกำแพงบ้าน ลิลลี่ไม่เคยกลัวอะไร เธอตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจประตูหน้า ส่งเสียงเอียดอาด เหมือนเป็นการเตือนฝุ่นหนาปกคลุมพื้น เหมือนไม่มีใครแตะต้องมานานหลายปี ลิลลี่ก้าวเข้าไปข้างในทันใดนั้น อากาศก็เย็นเยียบและนิ่งสนิท เธอรู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งตัว ความเงียบปกคลุมไปทั่วแล้ว ลิลลี่ก็ได้ยินเสียงทัดเบาๆเหมือนเสียงฝีเท้ามาจากชั้นบนหัวใจของเธอเต้นแรง เธอหยุดนิ่งฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เช้าเหมือนจงใจใครบางคนกำลังเดินอยู่ในบ้านร้าง ลิลลี่ก้าวถอยหลังอย่างลังลือของเธอสั่นเทาขณะเอื้อมไปลูกบิดประตู แต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ดึงดูดเธอให้เดินต่อไป ลิลลี่ค่อยได้เดินขึ้นบันไดที่ส่งเสียงเอียด แต่ละก้าวดูเหมือนจะสะท้อนของในความเงียบสงัด อากาศยิ่งเย็นลงความมืดก็ยิ่งทึบขึ้น เมื่อเธอขึ้นไปถึงชั้นบนสุด ทางเดินยาวทอดยาวไปข้างหน้า มีประตูที่ปิดสนิทเรียงรายอยู่ เสียงฝีเท้าเหมือนจะมาจากห้องที่อยู่สุดทางเดิน มือของลิลลี่สั่น ขณะที่เธอเอื้อมมือไปที่ลูกบิดประตูที่หมองคล้ำ ประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงดังเอียด ห้องนั้นว่างเปล่า มีเพียงไงแมงมุมและเงา แต่ลิลลี่เห็นรอยเท้าใหม่ๆบนฝุ่นที่พื้น ลิลลี่รู้สึกเย็นยะเยือก เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ใครบางคนหรือบางสิ่งเพิ่งมาที่นี่ แต่จะเป็นใครหรืออะไรกัน เธอถอยหลังออกจากห้องอย่างช้า สายตาของเธอมองไปรอบไปรอบเงามือของเธอ สัมผัสกับบางสิ่งที่เย็นและเป็นโลหะ มันคือลูกบิดประตูอันอยู่หลังม่านกำมะหยี่นามัย ลิลี่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วดึงม่านออกลูกบิดประตู หมุนพร้อมกับเสียงคลิก และประตูก็เปิดออกส่งเสียงเอียดเผยให้เห็นบันไดแคบๆที่นำไปสู่ห้องใต้หลังคา และนั่นคือตอนที่ลิลลี่ได้ยินอีกครั้ง เสียงฝีเท้าคราวนี้มาจากด้านบนเธอโดยตรง
โปโจงเป็นผีที่น่ากลัวจากเกาะชวา ประเทศอินโดนีเซีย เขาว่ากันว่าโปโจงจะใส่ผ้าสีขาวพันรอบตัว ผูกไว้ที่หัวและเท้า บางคนเชื่อว่าโปโจงคือวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว วิญญาณเหล่านี้ถูกขังอยู่ในผ้าห่อศพ ที่สำคัญคือปมที่ผูกไว้นี่แหละ เขาบอกว่ามันทำให้วิญญาณไปสู่สุคติไม่ได้ คนชวาเชื่อในเรื่องวิญญาณและภพภูมิหลังความตาย โปโจงก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพิธีกรรมฝังศพที่ถูกต้อง เวลาคนเสียชีวิต จะมีวิธีการจัดการร่างกายที่เฉพาะเจาะจง เช่นการห่อร่างด้วยผ้าขาว ถ้าทำพิธีกรรมไม่ถูกต้อง คนชวาบางคนเชื่อว่าจะทำให้เกิดโปโจงขึ้นมาได้ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโปโจงมากมายในชวา เรื่องเล่าเหล่านี้ถูกเล่าเพื่อสอนใจและทำให้เด็กเกรงกลัว เรื่องหนึ่งเล่าถึงโปโจงที่กระโดดไปมาเพราะเท้าถูกมัดติดกัน อีกเรื่องเล่าถึงโปโจงที่เคาะประตูบ้านขอให้คนช่วยแก้ปมผ้าห่อศพให้ เรื่องเล่าเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าโปโจงนั้นน่ากลัว แต่ก็แอบน่าสงสารด้วย ปัจจุบันนี้โปโจงยังคงเป็นส่วนสำคัญในวัฒนธรรมชวา มีโปโจงอยู่ในภาพยนตร์ หนังสือ และรายการโทรทัศน์ บางคนถึงกับแต่งตัวเป็นโปโจงในวันฮาโลวีน ในขณะที่บางคนกลัว บางคนมองว่าโปโจงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเชื่อทางวัฒนธรรม เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตหลังความตาย และความสำคัญของการเคารพผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สะพานอันโชล ผู้พิทักษ์เงียบงัน จาการ์ตาเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและพลัง แต่ซ่อนอยู่ภายในใจกลางเมืองนี้ คือสถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยความมืดสะพานอันโชล ผู้พิทักษ์เงียบงันที่มองเห็นเมืองได้ทั่วโครงสร้างเหล็กเย็นเยือกของมัน ตัดกับแสงไฟอันอบอุ่นของเมือง สะพานแห่งนี้ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุข ความสรา และทุกสิ่งที่อยู่ระหว่างนั้น แต่บางคนก็กระซิบว่ามันยังเป็นพยานในสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ทำให้ตกใจในยามค่ำคืน อากาศเริ่มหนักอึ้ง เมื่อคุณเข้าใกล้สะพานอันโชล ความรู้สึกหนาวเหน็บแล่นไปตามกระดูกสันหลังของคุณ คุณไม่สามารถระบุได้แน่ชัด แต่มันรู้สึกแปลกตาม พลังงานที่นี่แตกต่างออกไปหนักกว่าเหมือนมีน้ำหนักกดทับที่หน้าของคุณ ความเงียบนั้นน่ากลัว มีเพียงเสียงหึ่งของเมืองที่ไม่เคยหลับใหลเท่านั้นที่ดังมาแต่ไกล สะพานอันโชลปกคลุมไปด้วยความลึกลับมาช้านาน ชาวบ้านเล่าเรื่องราวเหตุการณ์แปลกๆเสียงที่ อธิบายไม่ได้เงา ที่เคลื่อนไหวในยามค่ำคืนบางคนบอกว่าสะพานนี้มีผีสิง โดยผู้ที่พบจุดจบในอ้อมกอดอันเย็นเยือกของมัน วิญญาณของพวกเขาไม่สามารถความสงบสุขได้ จึงยังคงวนเวียนอยู่ติดอยู่ระหว่าง โลกเสียงกระซิบเล่าขานกันไปตามสายลม เรื่องราวของผู้หญิงในชุดขาวที่เห็นร้องไห้อยู่ข้างราวสะพานว่า กันว่าเธอกำลังตามหาลูกที่หายไปคนอื่น พูดถึงรถผีที่วิ่งข้ามสะพานแสงไฟหน้าสว่างจ้า ก่อนจะหายไปในอากาศ เรื่องราวเหล่านี้เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคน การเล่าแต่ละครั้งเพิ่มความกลัวขึ้นมาใหม่ พวกมันเป็นแค่เรื่องเล่าหรือเปล่า หรือมีอะไรมากกว่าเสียงกระซิบในความมืดเหล่านี้ เหตุการณ์จริงเรื่องเล่าจากชาวบ้านปักบูดี คนขับแท็กซี่ เล่าถึงประสบการณ์ของเขา เขาขับรถกลับบ้านดึกคืนหนึ่งสะพานอันโชลเป็นทางเดียวที่เขาจะข้ามไปได้ ขณะที่เขาขับรถมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในกระจก มองหลังของเขา ผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดสีขาว ใบหน้าของเธอ ซีดเซียวดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเขาไม่กล้ามองไปทางอื่น ความกลัวเข้าครอบงำหัวใจของเขา เขารีบขับรถข้ามสะพานไม่กล้าชะลอความเร็วลง เมื่อเขามองย้อนกลับไปในที่สุด เธอก็หายไปอีบูอานี ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้สะพาน เล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เธอมักจะได้ยินเสียงร้องไห้ในตอนดึกดังมาจากสะพาน เธอเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเด็กหญิงที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันน่าสรา เมื่อหลายปีก่อน เสียงหัวเราะของพวกเขาถูกแทนที่ด้วยเสียงร้องไห้ที่โศกเศร้า เรื่องราวจากปากของผู้ที่อาศัยและใช้ชีวิตในเมืองนี้ เพิ่มความจริงอันน่าขนลุกให้กับตำนานของสะพานอันโชน ความจริงเบื้องหลังเรื่องผีสิงของสะพานอันโชนยังคงปริศนามันมีผีดุร้ายสิงอยู่จริงๆ หรือเป็นแค่ พลังของการชี้นำจิตใจของมนุษย์นั้น ถูกชักจูงได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญกับสิ่งที่ ไม่รู้เรื่องราวที่น่าขนลุก บรรยากาศที่หนาวเหน็บล้วนมีส่วนทำให้เกิดความกลัวรอบสะพานอันโชน ไม่ว่า ความจริงจะเป็นเช่นไรเลย สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสะพานอันโชนมีความน่าหลงใหลบางอย่าง ความมืดที่ทั้งน่ากลัว และน่าหลงใหลมันเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางความลึกลับควรปล่อยให้เป็นปริศนาต่อไป ความกลัว ความไม่แน่นอน นั่นคือสิ่งที่ทำให้สะพานอันโชนน่าจดจำอย่างแท้จริง สถานที่ที่เส้นแบ่งระหว่างความจริงและสิ่งเหนือธรรมชาติพร่าเลือนทำให้คุณตั้งคำถามว่าอะไรคือความจริง และอะไรเป็นเพียงภาพลวงตาในจินตนาการของคุณ บรรยากาศหนักอึ้งไปด้วยความหวาดกลัวขนลุกไปทั่วทั้งตัวคุณ คุณได้ยินเสียงกระซิบเรื่องราวของหมอผี ที่ถูกหลอกหลอนวิญญาณอาฆาตของเธอวนเวียนอยู่ เธอแสวงหาความยุติธรรม เธอแสวงหาความสงบสุข เธอแสวงหาซีลัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่มันคือคำเตือนที่เล่าขานกันมาหลายชั่วอายุคนในเกาหลีใต้ ตำนานของหมอผีที่ถูกหลอกหลอน ครั้งหนึ่ง เธอเคยได้รับความเคารพ ตอนนี้เป็นที่หวาดกลัวเป็นวิญญาณร้ายที่มีเรื่องค้างคาใจ เรื่องราวของเธอทำให้หลายคนใจสั่น มันเป็นเรื่องราวของการทรยศอำนาจและการแก้แค้นมรดกของเธอ ยังคงอยู่เป็นเครื่องเตือนใจที่น่ากลัวถึงความมืดที่ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิว การเป็นหมอผีนั้นฝังรากลึกในวัฒนธรรมเกาหลี เป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนเป็นและคนตาย พวกเขาเป็นผู้รักษา ผู้พิทักษ์ และผู้นำทางจิตวิญญาณ แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพลังนั้นถูกทำให้เสื่อมเสีย ตำนานของหมอผีที่ถูกหลอกหลอนถือกำเนิดขึ้นจากความกลัวนี้ ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก สิ่งที่มองไม่เห็น มันเป็นเรื่องราวเก่าแก่ อำนาจทำให้เสื่อมเสียอำนาจที่มากเกินไป ทำให้เสื่อมเสียอย่างที่สุดครั้งหนึ่ง เธอเคยเป็นหมอผีที่ได้รับความเคารพ เธอถูกทรยศถูกฆ่าโดยผู้ที่ต้องการพลังของเธอ ความโกรธของเธอชัดเจน วิญญาณของเธอเชนซิม รายละเอียดของตำนานแตกต่างกันไป แต่แกนยังคงเหมือนเดิม หมอผีผู้ทรงพลังผู้ถูกร้ายวิญญาณของเธอ ไม่สามารถพบความสงบสุข เธอหลอกหลอนคนเป็นบางคนบอกว่า เธอแสวงหาการแก้แค้น บางบอกว่าต้องการแก้ไขผิดที่เกิดกับเธอ เธอเป็นบุคคลที่น่ากลัวมักปรากฏในความฝัน บางครั้งก็ในเงาสะท้อนว่ากันว่า เธอเล็งเป้าหมายไปที่ผู้ที่โลภ ผู้ที่ไม่เคารพประเพณีการปรากฏตัวของเธอเป็นคำสาป เป็นเครื่องเตือนใจอันน่าขนลุกถึงราคาของการทรยศ หลายคนเชื่อว่าตำนานนี้เชื่อมโยงกับสถานที่จริง หมู่บ้านร้างป่าผีสิง สถานที่ที่ม่านบางๆระหว่างโลกเบาบาง สถานที่ที่รู้สึกถึงการปรากฏตัวของเธอ มีเรื่องเล่า เหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ คนหายตัวไป บางคนถูกทำให้เสียสติโดยพลังที่มองไม่เห็น บังเอิญหรือคำสาปของหมอผี ตำนานของหมอผีที่ถูกหลอกหลอนเป็นมากกว่าเรื่องเล่ามันสะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และความเชื่อของเกาหลี มันเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของโลกวิญญาณ และอันตรายของการยุ่งเกี่ยวกับพลังที่เกินความเข้าใจของเรา ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงใต้ขอบฟ้าแสงสีส้มและสีม่วงจางหายไปในความมืด แม่น้ำโขงดุจงูใหญ่สีดำเลื้อยผ่านป่ารกชัฏ อากาศนิ่งและเงียบสงัด เสียงเดียว ที่ได้ยินคือเสียงน้ำกำเพื่อเบิ่มโลซัดเข้ากับเรือไม้แต่ใต้ผิวน้ำ มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว นี่คือเวลาที่ชาวบ้านหวาดกลัว เวลาที่ผีน้ำตื่นขึ้น ผีน้ำไม่ใช่สิ่งที่ควรล้อเล่นด้วย พวกมันเคียดแค้นและหิวโหยคอยทางลากคนเป็นเทงลงสู่ใต้น้ำอันดำมืด ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานเรื่องราวของผีเสียงของพวกเขาแผ่วเบาด้วยความกลัวผีน้ำคือดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในแม่น้ำร่างของพวกเขา ไม่เคยถูกพบ พวกเขาติดอยู่ระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณผูกพันกับแม่น้ำโขงตลอดไปว่ากันว่าผีน้ำปรากฏตัวได้หลายรูปแบบ บางคนบอกว่าพวกมันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์สวยสีขาว ผมยาวสลวย บางคนอ้างว่าพวกมันน่าเกลียดน่ากลัว มีกรงเล็บแหลมคมและดวงตาสีแดง เรืองแสงทุกคนเห็นพ้องต้องกันในสิ่งหนึ่ง นั่นคือการเผชิญหน้ากับผีน้ำหมายถึงการเชื้อเชิญความตาย มีเรื่องเล่าของชาวประมงคนหนึ่งที่ทอดแหหลังมืด เขาขามเทน้ำหนักมหาศาลหนักกว่าปลาตัวไหนใด เขาพยายามดึงมันขึ้นมาในที่สุด มันก็โผล่พ้นน้ำในแหของเขา พันกันยุ่งเหยิงและดิ้นรนคือผีน้ำ เรื่องเล่าหนึ่งเกี่ยวกับคนแจวเรือเขากำลังกลับบ้าน ดึกคืนหนึ่งหมอกหนาทึบลงปกคลุมแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อ เรียกให้เขาเข้าไปใกล้ฝั่ง แต่คนแจวเรือรู้เรื่องราวตำนานเขาจึงอยู่กลางแม่น้ำ ไม่สนใจเสียงเรียกร้องเขาแทบเอาชีวิตไม่รอด ชาวบ้านต่างหวาดกลัวผีน้ำพวกเขาทำเครื่องเซ่นไหว้เพื่อเอาใจดอกไม้ธูป และบางครั้งแม้แต่สัตว์มีชีวิตก็ถูกโยนลงแม่น้ำในตอนกลางคืน พวกเขาสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าแห่งแม่น้ำเพื่อขอความคุ้มครอง แต่เสียงกระซิบยังคงอยู่ แม่น้ำโขงเก็บงำความลับของมัน และชาวบ้านรู้ว่าผีน้ำกำลังเฝ้ามองคอยเวลาที่จะเอาชีวิตอีกดวงวิญญาณไป มันเป็นเพียงความเชื่องมงายหรือมีความจริงในเรื่องเหล่านี้ แม่น้ำโขงกว้างใหญ่และเก่าแก่ ใครจะรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำที่ขุ่นมัว